สวัสดีครับทุกคนปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าการ์ตูนดังหลายต่อหลายเรื่องนะครับกว่าจะเป็นที่รู้จักนั้นมันต้องใช้ระยะเวลาสะสมความ popular มานานและหลายต่อหลายเรื่องนะครับก็เติบโตมาพร้อมๆกับเราและทำให้เรานะครับผูกพันกับมันชนิดที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนเพื่อนสนิทเราอีกคนหนึ่งเลยใช่แล้วครับจากปกคลิปเนี่ยไม่ต้องเดานะครับว่าเป็นการ์ตูนเรื่องอะไรเนาะ One Piece นะครับเป็นเรื่องราวในยุคทองของโจรสลัดโจรสลัดทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันก็คือเพื่อค้นหาสมบัติที่เรียกว่า One Piece ซึ่งผู้ใดนะครับสามารถค้นหาและก็ครอบครอง One Piece อยู่ผู้นั้นนะครับก็คือเจ้าแห่งโจรสลัดหรือว่าราชาโจรสลัดโดยผู้ที่ครอบครองนะครับ One Piece นั้นมีอยู่คนเดียวตามที่เปิดเผยก็คือเจ้าแห่งโจรสลัดโกดินโรเจอร์ซึ่งหลังจากที่ได้ครอบครอง One Piece แล้วนะครับเขานะครับก็ได้มอบตัวแล้วก็ยอมรับโทษประหารชีวิตที่เกาะโรบ้านเกิดของตนเองและก่อนตายนะครับเขาได้ทิ้งคำพูดก่อนตายที่เปลี่ยนยุคสมัยของโจรสลัดว่าสมบัติของฉันหรออยากได้ก็เอาไปสิไปหาเอาเลยฉันเอาทุกอย่างบนโลกไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว และเหล่าโจรสลัดพวกนั้นนะครับจึงมุ่งหน้าไปสู่แกนไลน์เพื่อหาสมบัติที่เรียกว่า One Piece นั่นเองก่อนจะไปชมเนื้อหาในคลิปนะครับยังก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากเพจดราม่า One Piece ด้วยนะครับและก็คลิปนี้เนี่ยจะสรุปง่ายๆสั้นๆกระชับเนาะเอาละครับถ้าพร้อมแล้วไปตะลุยโลกของโจรสลัดที่มีประวัติยาวนานถึง ห้าพัน ปีได้เลยครับ เริ่มต้นมาที่ยุคอาณาจักรโบราณประมาณ ห้าพัน ปีก่อนต้นไม้แห่งภูมิปัญญาทั้งมวลที่โอฮาร่าถูกกล่าวถึงว่ามีมาตั้งแต่ช่วงสมัยนั้นพระราชวังนะครับที่อันบรานานั้นสร้างเสร็จคาฮิราก่อตั้งอาณาจักรอาราบัสตาประมาณช่วง สี่พัน ถึง หนึ่งพัน ปีก่อนนะครับพระราชวังบริเตนขึ้นปกครองอาราบัสตาวีรบุรุษมามูดินปรากฏตัวขึ้นสุนิชานะครับได้ทำความผิดทำให้ถูกลงโทษให้เดินไปเรื่อยๆเพื่อรอคำสั่งจากใครสักคนหนึ่งในอนาคตอันแสนไกล ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีก่อนยุคทองของเมืองโบราณเซนโดราหรือว่าปีมหาสมุทรที่ สี่ร้อยสอง นะครับตอนที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด นั้นเมืองโบราณเซนโดราสร้างแท่นบูชาประวัติศาสตร์ของชนเผ่ามิงนะครับบนโซลได้เริ่มขึ้น ในช่วงปี เก้าร้อย ปีก่อนถึง แปดร้อย ปีก่อนช่วง หนึ่งร้อย ปีที่หายไป หนึ่งร้อย ปีแห่งความว่างเปล่าประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้ถูกเล่าขานบุคคลที่ชื่อว่าจอยบอยผู้มีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับได้ทำผิดสัญญาบางอย่างที่มีต่อเกาะเงือกจากทฤษฎีของดรโคเวอร์นะครับนักวิชาการแห่งโอฮาร่าที่ตีความนะครับโพนิกลิฟนั้นได้ตั้งสมมติฐานว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยอาณาจักรแห่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากจะถูกกลุ่มราชาในหลายอาณาจักรรวมมือการโค่นล้ม ยุคหลังจากการก่อตั้งรัฐบาลโลกประมาณ แปดร้อย ปีก่อนสิ้นสุดช่วงร้อยปีแห่งความว่างเปล่าเมืองโบราณแซนโดรานะครับล่มสลายอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งถูกกลุ่มประเทศพันธมิตรโจมตีจนล่มสลายข้อความนะครับจากโพนิกลิฟที่นัก วิชาการโอฮาร่าตีความได้ รัฐบาลโลกนะครับถูกจัดตั้งขึ้นโดยกษัตริย์ของกลุ่มพันธมิตร ยี่สิบ ประเทศ เหล่ากษัตริย์ทั้ง สิบเก้า นะครับได้พาตระกูลของตัวเองนั้นขึ้นไปอยู่บนเมริจัวดินแดนศักดิ์สิทธิ์ยกเว้นตระกูลเนเฟตารีนะครับแห่งอาณาจักรอาราบัสตาที่ปฏิเสธจะไปอยู่ที่เมริจัวนะครับและในภายหลังผู้อยู่อาศัยที่นั่นนะครับมีเชื้อสายของผู้สร้างได้ถูกเรียกว่าเผ่ามังกรฟ้าหรือว่าเทนริบิโตะนะครับที่อาณาจักรเดสโรซานะครับตระกูลลิคุนะครับได้ขึ้นปกครองประเทศแทนตระกูลดองกี้โฮเต้นะครับกษัตริย์ลิคุได้ทำพันธสัญญากับอาณาจักรทอดัสตาสร้างตำนานพูดแห่งเดรโรซาเกาะแห่งการพิพากษาเอนิสดราฟีถูกสร้างจนเสร็จ ที่วาโนคุนินะครับตระกูลโคสุกิได้ก่อสร้างโพนิกริฟขึ้น ประมาณ เจ็ดร้อย ปีก่อนที่เตกิล่าวูฟนะครับได้เริ่มต้นการสร้างสะพานที่เชื่อมต่อเกาะหนึ่งสู่เกาะหนึ่ง ประมาณ ห้าร้อย ปีก่อนนะครับมนุษย์ปีศาจออสได้เสียชีวิตจากการหนาวตายในตอนนี้นะครับจะอยู่ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบหก เนาะขึ้นไปอีกนะครับ สี่ร้อย ปีก่อนที่อาณาจักรลูฟนิฟนะครับเกิดการระบาดอย่างรุนแรงของโรคคิเนสึหรือว่าไข้พฤกษานะครับหลังจากนั้นนะครับนักพฤกษศาสตร์ของอาซาบรูนะครับได้พัฒนายารักษาโรคนี้นะครับจนสำเร็จตอนย้อนอดีตนะครับของแซนโดราราวๆตอน สองร้อยแปดสิบเก้า ปีมหาสมุทร หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน หก เรือสำรวจของมองบรังนะครับโนแรนออกจากท่าเรือของวีราปีมหาสมุทร หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน ห้า เรือสำรวจของโนแรนนะครับมาถึงเกาะจายากลุ่มของโนแรนได้รักษาโรคของคิเนสึที่กำลังระบาดบนเกาะจนหายจนมีความสนิทสนมนะครับกับชาวเกาะโนแลนนะครับได้กลายเป็นเพื่อนสนิทของกาลูกาล่าปีมหาสมุทร หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ส่วนหนึ่งของเกาะจายานะครับถูกนกอัพสตรีมนะครับดันขึ้นไปบนท้องฟ้าและได้ถูกยึดเข้ากับเกาะแห่งท้องฟ้าสกายเปียและก็นี่แหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ระหว่างชนเผ่าแซนเดรียกับชาวเกาะแห่งท้องฟ้า ปีมหาสมุทรที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด วันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด โนแลนได้นำทางกษัตริย์แห่งลูกนิฟและกองทหารเดินทางมาถึงจายาแต่ก็ไม่พบเมืองขุมทองนะครับปีมหาสมุทรที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด โนแลนถูกประหารชีวิต ประมาณ สามร้อย ปีก่อนเรื่องราวไม่ค่อยชัดเจนตอนที่เจลมานะครับสู้กับบิ๊กมัมจะบอกบิ๊กมัมว่าความรุ่งเรืองของ สามร้อย ปีของเจอมาคือน่าจะหมายถึงช่วงเวลาที่เจอมานะครับเจริญถึงขีดสุด สองร้อยสิบ ปีก่อนเซนต์บริดนะครับเรือสำรวจขนาดยักษ์ของอาณาจักรบริตที่ซาวบลูได้เดินทางนะครับมุ่งหน้าเข้าสู่แกนไลน์ประมาณ สองร้อย ปีก่อนร้านขายอาวุธที่โลกทาวเปิดทำการเป็นร้านที่โซโรนะครับไปซื้อดาบนั่นเอง รัฐบาลโลกประกาศพันธมิตรกับเกาะเงือกอาณาจักรเรียวงูได้เข้าร่วมรัฐบาลโลกรอบๆกรีนบิดนะครับที่เดโรซาเริ่มมีฝูงปลานะครับ Fighting Fish โผล่ขึ้นมา ประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก ปีก่อนเริ่มมีการทำอุตสาหกรรมตะกั่วอัมพันธ์ที่อาณาจักรเฟลแวนต่อมาทางการรัฐโลกพบว่าตะกั่วอัมพันธ์นะครับมีพิษต่อมนุษย์แต่เนื่องจากเป็นอุตสาหกรรมที่ทำรายได้มหาศาลนั้นทางราชวงศ์แห่งเฟลแวนนะครับและก็รัฐบาลโลกนั้นจึงปกปิดความจริงเอาไว้ หนึ่งร้อยสอง ปีก่อน ดอลลี่และก็โบกี้นะครับในตอนอายุ ห้าสิบแปด ปี ยุบกลุ่มโจรสลัดคนยักษ์ เริ่มต่อสู้เพื่อตัดสินกันที่เกาะลิตเติ้ลการ์เด้นแมลงพิษเคสเทียนะครับถูกยืนยันว่าสูญพันธุ์ไปแล้วซิสเตอร์คาเมลในตอนอายุ สี่สิบสาม ปี ได้ขัดขวางการลงโทษประหารชีวิตกลุ่มโจรสลัดคนยักษ์ แล้วก็ได้แฝงตัวเข้าเอลบัฟนะครับในภายหลังได้ก่อตั้งสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าขึ้นที่เรียกว่าบ้านแกะ หกสิบสาม ปีก่อนนะครับ ลินลินอายุ ห้า ปี ถูกพ่อและก็แม่พามาปล่อยทิ้งไว้ที่เอลบัฟ แล้วก็ได้พบกับมาเธอร์คาเมลในตอนอายุ แปดสิบ ปี และก็ได้มาอยู่บ้านแกะด้วยกัน หลังจากนั้น สิบ เดือนในระหว่างที่เอลบัฟนะครับกำลังอดอาหารในช่วงเทศกาลยูน อาการผิดปกติของการกินในตัวของลินลินนะครับได้กำเริบขึ้น หมู่บ้านนะครับได้รับความเสียหายรุนแรง โยรุรุอายุ สามร้อยสี่สิบสี่ ปี เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว บ้านแกะถูกสร้างขึ้นใหม่ และก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดในวันเกิดครบอายุ หก ปีของลินลิน นอกจากตัวเธอนะครับแล้วก็คนอื่นนั้นหายตัวปริศนา ซึ่งมันก็คือการถูกลินลินกินนะครับ ผู้แอบตามมาสอดแนมเห็นเหตุการณ์ในวันนั้นได้แจ้งความต่อยังเอลบัฟว่า หลังจากวันนั้นลินลินกลายเป็นที่เกลียดชังจากเอลบัฟ เธอนะครับสามารถใช้ความสามารถของผลโซรุโซรุได้ และได้พบกับสตอยเช่นนะครับ ภายหลังร่วมกันก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมขึ้น ห้าสิบสอง ปีก่อน กลุ่มโจรสลัดลุมบ้านะครับเข้าสู่แกนไลน์และก็ได้ฝากวานน้อยนะครับราบูนไว้กับล็อกคัส กัปตันโยกี้ของกลุ่มโจรสลัดลุมบ้ามีอาการป่วยจากการติดเชื้อไวรัส และก็แยกกับลูกน้อง กลุ่มโจรสลัดลุมบ้าล่มสลาย บรูคนะครับในวัย สามสิบแปด ปีได้เสียชีวิต ผลปีศาจโยมิโยมิเริ่มทำงาน แต่เนื่องจากเรือนะครับติดอยู่ในฟรอนเทียร์ไทแองเกิลวิญญาณนั้นจึงหาร่างต้นไม่เจอ โอมิโมและก็กาซีนะครับสองคนยักษ์ออกเดินทางตามหากัปตันดอลลี่และก็โบกี้ ระหว่างเดินทางนะครับถูกทหารเรือจับกุม และก็หลอกให้เข้าประตู เอ เอล ร็อบบี้โรเจอร์ในวัย ยี่สิบห้า ปี เริ่มมีชื่อเสียงในฐานะ rookie ห้าสิบเอ็ด ปีก่อน วิญญาณของบรูคกลับมาเข้าร่างได้สำเร็จ และร่างนะครับเหลือแต่กระดูกแล้ว บรูคนะครับจึงคืนชีพมาทั้งทั้งที่สภาพเป็นโครงกระดูก พุดเดิ้ลชักชวนชาวเมืองที่โดนโจรสลัดลุกรานมาก่อตั้งหมู่บ้าน ในหมู่บ้านใหม่นี้ชื่อว่าบ้านออเรน ชาคุยาคุนะครับหรือว่าชากี้ล้างมือจากการเป็นโจรสลัด กลุ่มโจรสลัดล็อกนะครับครองทะเล โดยกลุ่มโจรสลัดนี้มีคนที่มีชื่อเสียงมากมาย และกัปตันของกลุ่มนี้นะครับก็คือร็อกดีซีเบรก ไปอีกนะครับ สามสิบเก้า ปีก่อน โอเดนได้รับการแต่งตั้งเป็นไดเมียว เพราะสร้างผลงานเอาไว้อย่างมากมาย รวมถึงเป็นที่เคารพของผู้คนต่างๆ สามสิบแปด ปีก่อนนะครับ เกิดสงครามครั้งยิ่งใหญ่ขึ้น ก็บัลเล่นะครับ แล้วก็โดยโรเจอร์กับกราฟสามารถปราบกลุ่มล็อกได้สำเร็จ กราฟนะครับกลายเป็นวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือ และก็จากเหตุการณ์นี้นะครับทำให้เขาถูกทาบทามให้เป็นพลเรือเอกอีกหลายครั้ง แต่กราฟนะครับปฏิเสธทั้งหมด เซนดอนเก้โฮเต้โฮมิงนะครับฐานันดรเผ่ามังกรฟ้า พาครอบครัวรวมสี่ชีวิตมาลงใช้ชีวิตสามัญชนที่โลกเบื้องล่าง ความลับว่าเป็นอดีตเผ่ามังกรฟ้ารั่วไหล โดยผู้คนนะครับไล่ล่าชีวิต ชีวิตที่อนาถาทำให้ภรรยาเสียชีวิต สามสิบเอ็ด ปีก่อนเวอร์โก้นะครับในตอนที่เขาอายุ สิบ ปี แนะนำให้โดรฟามิงโกในตอนที่อายุ สิบ ปี รู้จักกับเชลโบนะครับโดรฟามิงโกได้รับผลของอิโตอิโตะและก็ได้สังหารบิดาของตนเอง แล้วนำหัวกลับไปที่แมรี่จวนนะครับแต่ถูกเผ่ามังกรฟ้าปฏิเสธ และยังถูกตามไล่ล่า หลังจากนั้นได้รวมตัวกับเชลโบไดอาเมนเต้ในตอนที่อายุ สิบสี่ ปีเวอร์โกและก็พีก้าในตอนที่อายุ เก้า ปี การกระทำใดๆด้วยกันเป็นกลุ่มโดยที่โดรฟามิงโกเป็นผู้นำดองกี้โฮเตโรซินันเต้นะครับในตอนที่อายุ แปด ปี หายตัวไป ถูกเซนโงคุช่วยไว้แล้วก็ภายหลังนะครับได้เข้ากองทัพเรือ นับถอยหลังไปอีก สามสิบ ปีก่อน หนวดขาวขึ้นฝั่งที่วาโนคุนิ โอเด้งขอขึ้นเรือไปด้วย และก็เมื่อผ่านอะไรหลายอย่างนะครับ เขาก็ได้เป็นสมาชิกใหม่ของกลุ่มหนวดขาว ผู้ซันในตอนที่อายุ สิบเก้า ปีเข้ากองทัพเรือ ดอนจินเจาสู้กับกราฟนะครับ ผลการต่อสู้ทำให้จินเจานะครับ หัวบุบ ยี่สิบเก้า ปีก่อน ลิวรอสในตอนที่อายุ สิบห้า ปี ถูกจับกุมในข้อหาฆ่าคนตาย เขานะครับถูกนำตัวมาเป็น gladiator ในโคลอสเซียม หลังจากนั้น สี่ เดือนนะครับ เขาได้ชนะครบ หนึ่งร้อย ครั้ง ทีมค้นหาโพนกริฟนะครับของโอฮาร่าออกเดินทาง นิโคโอเวียนะครับนำโรเบิร์ตในตอนอายุ สอง ปี ไปฝากไว้กับครอบครัวพี่ชาย โรเจอร์ป่วยเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาได้ ล็อกคัสในตอนที่อายุ สี่สิบห้า ปีนะครับที่ต้องการออกตามหากลุ่มโจรสลัดลุมบ้านนะครับจึงออกเดินทางไปกับเรือโอโรแจ็กสันที่ฐานะเป็นหมอประจำเรือ กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นะครับทำศึกครั้งใหญ่กับกลุ่มโจรสลัดราชสีห์ทองคำโดยสงครามในครั้งนี้ได้ถูกขนานนามว่าสงครามแอดวอร์ผลของสงครามทำให้ชิกิสูญเสียกองเรือไปกว่าครึ่งหนึ่ง แฟรงกี้ในตอนที่อายุ สิบ ปี ถูกพ่อแม่โจรสลัดทิ้งไว้ที่เขตแยกส่วนเรือของวอเตอร์เซเว่นช่างต่อเรือทอมนะครับได้รับเลี้ยงไว้ และแฟรงกี้ได้เข้าบริษัทชอมเวอร์เกอร์ แฟที่เดสโรซานะครับคิวรอสในตอนอายุ สิบแปด ปี ชนะในโคลอสเซียมครบ หนึ่งพัน ครั้ง อินุอาราชิ แล้วก็เนโกะมามุชินะครับ ให้กลุ่มโจรสลัดของโรเจอร์ได้ดูโพลเนกริฟของโซล ชิฟฟอนและก็โลล่าเกิด ปอนถูกบิ๊บมัมทิ้ง ยี่สิบหกถึงยี่สิบสอง ปีก่อนคอกโคไดเข้าร่วมตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัด โมเรียนะครับได้สู้กับไคโดที่ว่าโนคุนิเมื่อ ยี่สิบสาม ปีก่อน กลุ่มโรเจอร์นะครับปะทะกับกลุ่มหนวดขาว หลังผ่านการต่อสู้มาถึง สี่ วัน พวกเขาก็ฉลอง โรเจอร์ขอยืมตัวโอเด้งกับหนวดขาว โอเด้งนะครับกลายเป็นลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ โรเจอร์ค้นพบ one piece และกลายมาเป็นราชาโจรสลัด ส่วนนี้นะครับส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นยุคทองของโจรสลัดแล้วนะครับ ส่วนต่อไปนี้นะครับจะเป็นยุคทองของโจรสลัดนะครับ ยี่สิบสี่ ปีก่อน ก่อนหน้าโรเจอร์ถูกประหาร ห้า เดือน โปรโตกัสตีรูทนะครับตั้งท้องลูกของโรเจอร์ โรเจอร์เข้ามอบตัวกับกองทัพเรือ โรเจอร์ขอให้กัฟนะครับช่วยปกป้องครอบครัวของเขา ก่อนหน้าที่โรเจอร์นะครับจะถูกประหารหนึ่งสัปดาห์ ราชสีห์ทองคำนะครับเข้าโจมตีมารินฟอร์ด สู้กับเซนโงคุนะครับแล้วก็กราฟ แล้วก็สุดท้ายนะครับถูกจับกุม และก็ถูกคุมขังนะครับในอิมแพลดาวเลเวลที่หก โอเด้งนะครับรับเงื่อนไขความอัปยศเพื่อประนีประนอมกับโอโรจิ หนึ่งปีกับอีก สาม เดือนนะครับก่อนหน้าโปรโตกัส ดี เอส เกิดโรเจอร์อายุ ห้าสิบสาม ปีถูกประหารที่โรกทาวน์คำพูดสุดท้ายของโรเจอร์นะครับทำให้เหล่าผู้คนมุ่งหน้าออกเดินทางในทะเลแล้วก็เริ่มยุคทองของโจรสลัดก็คือยุคสมัยแห่งโจรสลัดนั่นเองครับช่างต่อเรือทอมนะครับถูกรัฐบาลโลกจับกุมในข้อหาต่อเรือโอโรแจ็กสันถูกพิพากษานะครับประหารชีวิตแต่ด้วยแผนงานนะครับรถไฟเดินทะเลทำให้ได้รับการลงอาญานะครับเป็นเวลา สิบ ปียูวันนะครับเกิดในทันทีที่เริ่มต้นยุคสมัยของโจรสลัดต่อจากนั้นนะครับ ยี่สิบสอง ปีก่อนฮาจินะครับใช้ชีวิตเลลี่ในทะเลที่เกาะแห่งหนึ่งในอีสต์บลูไกมอนตกไปในหีบสมบัติและก็ออกเองไม่ได้โอฮาร่านะครับถูกทำลายจนหายไปจากแผนที่ด้วยคำสั่งของบัสเตอร์คอลมีผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวนะครับก็คือนิโคโรบินและก็ถูกตั้งค่าหัวไว้ที่ เจ็ดสิบเก้า ล้านเบลีราชสีห์ทองคำชิกิได้ตัดขาสองข้างของตนเองหนีจากพัฒนาการโซ่ตรวนที่หินไคโลกลายเป็นนักโทษคนแรกนะครับที่หลบหนีออกจากอิมเพรสดาวได้สำเร็จและก็ต่อมานะครับได้ไปเกยฝั่งที่เกาะแมริยุแมรี่นะครับเขียนแบบแปลนเรือ Going Merry โปรโตกัสดีรูสเสียชีวิตหลังจากที่คลอดเอสออกมา ยี่สิบเอ็ด ปีก่อนขึ้นไปอีกนะครับหนวดขาวประกาศว่าเกาะเงือกอยู่ใต้เขตปกครองของตนคิวรอสในอายุ ยี่สิบสี่ ปีต่อสู้ชนะที่โคลอสเซียมครบ สามพัน ครั้งออกจากกาดิเอเตอร์และได้เข้าร่วมกองทัพริคุโอเดนนะครับตายตอนอายุ สามสิบเก้า ปีและก็โทกิตายเป็นภรรยาของโอเด้งนะครับ โทกิส่งโมโมะคินเอนมอนคันจูโร่ไคโซแล้วก็คิคุนะครับมายังอนาคตสิบเก้า ปีก่อนนะครับเบลเมลนะครับกลับมาที่หมู่บ้านโคโคยาชิรับเด็กสองคนนะครับก็คือนามิและก็โนยิโกะมาอุปการะโบอาแฮนค็อกนะครับในตอนที่อายุ สิบสอง ปีโบอาทันเดอร์โซเนียโบอาแมรี่โกนะครับถูกจับตัวไปเป็นทาสของเผ่ามังกรฟ้าคิวรอสนะครับในวัย ยี่สิบห้า ปีได้รับมอบหมายให้เป็นผู้อารักขาองค์หญิงสกาเลตและก็องค์หญิงวิโอลาในภายหลังนะครับคิวรอสเนี่ยและก็สกาเลตได้ชอบพอกัน ประมาณ สิบเก้าถึงสิบหก ปีก่อน องค์หญิงสกาเลตนะครับสละฐานันดรเพื่อแต่งงานกับคิวรอสและก็ได้มีประกาศที่อาณาจักรเดสโรซานะครับว่าองค์หญิงสกาเลตนั้นเสียชีวิตไปแล้วส่วนตัวจริงย้ายไปอยู่กับคิวรอสนะครับอย่างมีความสุข สิบเจ็ด ปีก่อนยาซบเข้าร่วมกับกลุ่มโจรสลัดผมแดงหลังจากนั้นไม่นานนะครับบานคีน่าเนี่ยก็คือแม่ของอูซบนะครับก็เสียชีวิตจากอาการป่วยที่อาณาจักรริวงูนะครับราชินีโอโตฮิเมะเริ่มชักชวนและก็ขอลายเซ็นประชาชนเกาะเงือกนะครับเพื่อนำไปเสนอในที่ประชุมลิเวรี่นะครับที่กำลังจะมีขึ้นในปีถัดไปที่เกาะแห่งหนึ่งนะครับเกิดเหตุการณ์ทหารเรือ ห้าพัน นายเนี่ยตกเป็นตัวประกันของกลุ่มโจรสลัดกัปตันโจรสลัดเรียกร้องตำแหน่งกษัตริย์แลกกับการปล่อยตัวประกันรอบรูจินะครับได้แทรกซึมเข้าไปสังหารตัวประกันแล้วก็ตายทั้งหมด ห้าร้อย คนนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเขาได้เข้าร่วมกับหน่วยข่าวกรอง ซี พี ไนน์ และได้ชื่อว่าเป็นมือสังหารที่เลือดเย็นที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับที่อาณาจักรโกอานะครับเอและก็ซาโปะเนี่ยเริ่มเก็บสะสมสมบัติสำหรับการเป็นโจรสลัดโรซินันเต้นะครับต้องการหยุดยั้งความโหดร้ายของพี่ชายจึงได้เป็นสายลับนะครับแฝงตัวเข้าไปกลุ่มดองกี้แล้วก็หลังจากนั้นนะครับได้สืบทอดเป็นโคราซอนรุ่นที่สองหลังจากที่เป็นทาสของเผ่ามังกรฟ้านะครับหลายปีต่อมา ฟิชเชอร์ไทเกอร์หลบหนีออกจากแมรี่จัวสกลับมายังเกาะเงือกได้สำเร็จที่อาณาจักรเฟลแวนนะครับประชาชนเสียชีวิตจากตะกั่วอัมพันธ์และจากการแพร่กระจายพิษได้ทำให้ประเทศรอบๆนะครับปิดกั้นการสัญจรจากเฟลแวนทั้งหมดประชาชนชาวเฟลแวนนะครับที่พยายามนะครับหลบหนีออกจากประเทศเนี่ยถูกยิงทิ้งจากประเทศอื่นอย่างไร้ความปราณีจนเฟลแวนนะครับล่มสลายในที่สุดรอนะครับในตอนที่อายุสิบปีนั้นหลบหนีออกจากเฟลแวนได้สำเร็จและก็รอดจากการถูกกวาดล้างนะครับมาได้โดยการซ่อนตัวในซากศพจากบันทึกของหมอนะครับรอมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินสามปี สิบห้า ปีก่อนฟิชเชอร์ไทเกอร์ปีนลายนะครับขึ้นไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัวปลดปล่อยเหล่าทาสของเผ่ามังกรฟ้านะครับโดยไม่สนเชื้อชาติและก็เผ่าพันธุ์หลังจากนั้นได้ก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดพระอาทิตย์มีจินเบนนะครับในตอนที่สามสิบเอ็ด ปีและก็อารอนได้เข้าร่วมด้วยสามพี่น้องโบอาโคอาร่าหนีออกจากแมรี่จัวสุดชีวิตนะครับต่อมาสามพี่น้องเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากยายเนเลลี่นะครับแล้วก็แช็กกี้เวอร์โกได้รับคำสั่งจากโดรฟามิงโกให้เขานะครับเป็น spy ในกองทัพเรือส่วนเพรโดนะครับได้ก่อตั้งกลุ่มสำรวจนอร์ทแต่เนื่องจากนะครับมีเป้าหมายเกี่ยวข้องกับโพเนกลีฟนั้นจึงถูกรัฐบาลไล่ล่าจากกลุ่มนักสำรวจนะครับจึงกลายเป็นกลุ่มโจรสลัด สิบสี่ ปีก่อน บริษัทชอมเวิร์กเกอร์สร้างขบวนรถไฟเดินทะเล เป็นรถไฟขบวนแรกนะครับที่วิ่งออกจากวอเตอร์เซเว่นสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เด็กๆในยุคนั้น อย่างพาวลี่ มอส วีกี้ ซันไบมีความฝันอยากเป็นช่างต่อเรือล็อกเก็ตแมนนะครับอาชีพเป็นตัว prototype ของพัฟฟิงชอมถูกเก็บเอาไว้ ครอซอนนะครับก็รอเนี่ยออกเดินทางค้นหาการรักษาพิษจากตะกั่วอัมพันธ์ทั้งสองนะครับหายไปจากดองกี้โฮเต้แฟมิลี่ครึ่งปี เบโปนะครับออกจากโซลเพื่อเดินตามหาพี่ชาย ก่อนหน้า สิบสาม ปีก่อนนะครับไทม์ไลน์นี้เนี่ยจะอยู่ที่ เอส บี เอส นะครับเล่มที่ เจ็ดสิบแปด โจรสลัดนะครับที่นำผลโอเปโอเปมาขายให้กับซูรุนะครับถูกครอซอนชิงมาให้กับรอในอายุ สิบสาม ปีทำให้รอนะครับได้กินผลโอเปโอเปเข้าโจรสลัดคนที่นำผลไม้ปีศาจไปขายก็คือพ่อของเอ็กเดรกนะครับครอซอนนะครับถูกโดรฟามิงโกสังหาร ส่วนรอนะครับได้แยกตัวออกจากดองกี้โฮเต้แฟมิลี่ไปแล้วก็หลังจากนั้นโมเน่นะครับแล้วก็ชูก้านั้นได้เข้าร่วมกับดองกี้แฟมิลี่วินสโมคุโซระหรือว่าแม่ของซันจินะครับได้เสียชีวิตแต่ก็ไม่ได้ระบุว่านะครับเสียชีวิตเมื่อใดเนาะ สิบสาม ปีก่อนแชงนะครับนำกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับมาพักเรือที่หมู่บ้านฟูชาและก็ได้สนิทกับลูฟี่นะครับในตอนที่อายุ หก ปีที่อาณาจักรอาอาราบัสตานะครับเกิดภัยแล้งเด็กในหมู่บ้านนะครับที่ประสบปัญหาภัยพิบัติได้กล่าวร้องทุกข์ต่อกษัตริย์เจ้าหญิงเนเฟลตารีวีวีนะครับแห่งอาราบัสตาถูกลักพาตัวโฮชาพยายามปกป้องเจ้าหญิงจนตนเองนั้นบาดเจ็บโตโต้นะครับเป็นผู้นำกลุ่มพยายามสร้างยูบาให้เป็นโอเอซิสโบอาแฮนคล็อกในตอนที่ สิบแปด ปีนะครับเธอได้ขึ้นเป็นราชินีเผ่าอมาซอนลิลลี่นะครับและก็เป็นหัวหน้ากลุ่มโจรสลัดคูจาถูกล่าค่าหัวนะครับแปดสิบล้านเบรีแล้วก็หลังจากนั้นได้เข้าร่วมกับกองทัพเรือในตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัด ที่เกาะสคอโรนะครับเราได้พบกับเปโปซาจิ เพนกวิน เจอร์มาซิตี้ซิกนะครับออกเดินทางจากนอร์ทบลูข้ามเรดไลน์มายังอีสต์บลูเพื่อทำศึกนะครับกับซันจิ แล้วก็หลบหนีออกจากเจอร์มา ก่อนหน้า สิบสอง ปีก่อนชลินเลอปาร์คนะครับเข้ามายัง Frontier Triangle คณะปฏิวัติเริ่มตรวจสอบข้อมูลของนิโคโรบินที่หมู่บ้านฟูชานะครับอาณาจักรโกอานั้นลูฟี่ในตอนที่อายุ เจ็ด ปี เอามีดแทงใบหน้าของตนเอง และได้กินผลไม้ปีศาจโกมุโกมุเข้าจนภูเขาฮิกุมะถูกเจ้าแห่งทะเลกินแชงนะครับสูญเสียแขนซ้ายในทะเลแชงนะครับมอบหมวกฟางให้กับลูฟี่ก่อนออกเดินทางต่อไปกราฟพาลูฟี่ไปฝากไว้กับดาดันนะครับลูฟี่เอสแล้วก็ซาโปนะครับสาบานเป็นพี่น้องกันเรือของดราก้อนนะครับเดินทางมาเทียบท่าที่หมู่บ้านชิโมสุกิเกิดเหตุเพลิงไหม้เกรทอมินันซาโปนะครับนำเรือออกจากโกอาแต่ไปขวางทางเผ่ามังกรฟ้านะครับจึงถูกปืนใหญ่ยิงดราก้อนนะครับช่วยชีวิตของซาโปไว้และก็ยังได้รับเสบียงจากสำนักฝึกดาบซาโปนะครับสูญเสียความทรงจำในภายหลังที่เข้าร่วมกับคณะปฏิวัติฮอกเกอร์เปิดร้านขายอาหารสัตว์เลี้ยงที่หมู่บ้านของอาเรนเชฟขาแดงนะครับนำกลุ่มโจรสลัดกรุ๊ปเข้าสู่แกนไลน์มองบางคิกเก็ตนะครับกัปตันกลุ่มโจรสลัดกลุ่มหนึ่งเดินทางมาถึงจายาได้ละทิ้งการเป็นโจรสลัดเพื่อค้นหาเมืองขุมทองมาการเรตต้าที่เป็นสาวใช้นะครับถูกโมเรียช่วงชิงเงาไปเงาของมาการเรตต้านะครับยึดติดอยู่กับจานล้ำค่าของเจ้านายที่ทำแตกภายหลังจากที่โมเรียพ่ายแพ้ลูฟี่นะครับเงาของมาการเรตต้านั้นก็คืนสู่เจ้าของแชงนะครับพบกับเรลี่ที่หมู่เกาะซาบอนดี้กลุ่มโจรสลัดพระอาทิตย์นะครับได้พาโคอาล่าในตอนที่ สิบเอ็ด ปีอดีตทาสของเผ่ามังกรฟ้ามาส่งที่บ้านเกิดของโคอาล่าที่นั่นเองนะครับฟิชเชอร์ไทเกอร์ได้รับบาดเจ็บสาหัสเคียดแค้นมนุษย์มากมากจนไม่ยอมรับเรื่องของมนุษย์แม้แต่ตัวเองต้องตายชูก้านะครับในตอนที่อายุสิบ ปีนั้นได้กินผลโฮบีโฮบีเข้าผลข้างเคียงของผลนี้ก็คือทำให้ร่างกายของชูก้านั้นหยุดการเจริญเติบโต สิบเอ็ด ปีก่อนกลุ่มโจรสลัดกรุ๊ปออกจากแกนไลน์เข้าสู่อีสต์บลูและก็ได้เข้าโจมตีเรือสำราญออร์บิทที่ซันจิอายุ สิบ ปีอยู่แต่ประสบพายุนะคะระหว่างโจมตีทำให้เชฟและก็ซันจินั้นติดอยู่บนเกาะร้างเชฟจำต้องกินขาของตัวเองเพื่อประทังชีวิตจินเบนะครับในตอนอายุ สามสิบห้า ปีนั้นเข้าร่วมกองทัพเรือในฐานะเจ็ดเทพโจรสลัดกลุ่มโจรสลัดพระอาทิตย์แตกออกเป็นสามกลุ่มก็คือกลุ่มของจินเบกลุ่มอารอนและก็กลุ่มมาคุโระโมเน่นะครับได้แฝงตัวเข้าเป็นคนรับใช้ขององค์หญิงวิโอลาโดรฟามิงโกนะครับบุกยึดเดรโรซาราชาริคุหลงกลของโดรฟามิงโกทำให้เขานะครับกลายเป็นหุ่นเชิดในการปั่นหัวประชาชนชาวเดรโรซาโดรฟามิงโกใช้สิ่งนี้แหละครับสร้างสถานการณ์ให้เขากลายเป็นวีรบุรุษแล้วก็กลับไปปกครองเดรโรซาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ละเลยมาร่วมแปดร้อยปีแปด ปีก่อนเอลเนลถูกโจมตีเกาะบิรุก้าบ้านเกิดของตนเองและก็เดินทางมายังสกายเปียจากนั้นก็กระทำการยึดอำนาจจากกันโฟอัศวินท้องนภาแชงได้รับการขนานนามให้เป็นศิษย์จักรพรรดิ เอสออกเดินทางไปเป็นโจรสลัดและก็ก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดโพดำขึ้นโคบี้ตั้งใจจะไปตกปลานะครับแต่ก็ขึ้นเรือผิดลำและก็เรือลำนั้นนะครับดันกลายเป็นเรือของโจรสลัดเข้าทำให้เขานะครับต้องการมาเป็นเบสของอาบิดาลูฟี่ออกเดินเรือด้วยความตั้งใจจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดเขาได้ก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางขึ้น สุดท้ายนะครับในยุคปัจจุบันที่เนื้อเรื่องดำเนินไป สอง ปีก่อน สรุปเนื้อหาภาคทะเลอีสต์บลูนะครับลูฟี่ออกจากหมู่บ้านนะครับเดินทางไปเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดที่เชลทาวน์นะครับลูฟี่นั้นโค่นล้มการปกครองที่ไม่ดีของมอร์แกนโซโลนะครับเข้าร่วมกลุ่มหมวกฟางกลุ่มของลูฟี่นะครับช่วยเหลือหมู่บ้านออเรนจากการโจมตีของกลุ่มโจรสลัดบาร์กี้ที่หมู่บ้านไซรัปนะครับคุโระและก็กลุ่มโจรสลัดคุโรเนโกะนะครับวางแผนยึดสมบัติของคายะกลุ่มหมวกฟางนะครับแล้วก็กลุ่มโจรสลัดอุซปนั้นรวมมือกันต่อสู้จนชนะกัปตันอุซปนะครับร่วมเดินทางไปกับกลุ่มหมวกฟางและเขานะครับก็ได้เรือ Going Merry กองเรือ ห้าสิบ ลำนะครับของกลุ่มโจรสลัดดองกรีนนั้นเดินทางเข้าแกนไลน์ได้ไม่นานก็ถูกมิฮอปนะครับจากการจนราบเรือแม่หลบหนีออกจากอีสต์บลูได้กัปตันคลิกนะครับหมายตาภัตตาคารลอยน้ำซันจิเข้าร่วมกลุ่มหมวกฟางกลุ่มหมวกฟางทำลายอารอนปาร์คปลดปล่อยเกาะโคนามิจากการปกครองของมนุษย์เงือกนามินะครับเข้าร่วมกลุ่มหมวกฟางลูฟี่ถูกตั้งค่าหัวถึง สามสิบ ล้านเบลีเข้าที่โรกเท้านะครับลูฟี่เนี่ยกำลังจะถูกบาร์กี้ประหารชีวิตแต่มีฟ้าผ่าโดยบังเอิญทำให้รอดมาได้ และก็นี่แหละครับคือเรื่องราวทั้งหมดที่ย้อนกลับไปถึง ห้าพัน ปีอาจจะมีข้ามบางส่วนหรือว่าอาจจะพูดชื่อผิดนะครับยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเอาแล้วเนาะคลิปนี้เนี่ยก็ยาวยาวแล้วนะครับก็ถึงตัวต้องไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งให้พี่เอกด้วยนะครับเพื่อพี่เอกเนี่ยลงคลิปอะไรใหม่ๆเนาะจะได้แจ้งเตือนทันทีเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย